มื้อนี้สิมาตอบคำถาม แล้วก็สิมาสานตุให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นขอมาบอกว่า ให้สานตุ กระติบข้าวใหญ่ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า อันนี้ก็บ่เคยเฮ็ดเด้อ มันใหญ่โพดยายเรณูก็บ่เคยเฮ็ดเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกระติบข้าวใหญ่ อยู่บ้านไม่ได้ทำกระติบข้าวใหญ่ แต่ก็จะมาสานให้เบิ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไหม คำถามก็มีเกิดขึ้นว่า บางคนเพิ่นก็อยากถามอยู่ดอกว่า บางคนเห็นก็คืออยากถามอยู่แต่บ่กล้าถาม ว่าเป็นหยัง ถ้าเฮ็ดกระติบข้าวทำไมทำกระติบข้าวต้องใช้เท้าเหยียบเพิ่นว่า กะบรรพบุรุษพาเฮ็ดเนาะข่อยก็จักสิว่าจังใดแต่ว่าความเป็นจริงมันก็เฮ็ดง่าย เฮ็ดง่าย ทุกอย่างมันก็ต้องใช้แรงดึง มันต้องใช้อยู่แล้ว นี่ ถ้าเราบ่ใช้ มันก็เฮ็ดยากหรือว่าผู้ใดเฮ็ดจังใดก็แนะนำข่อยมาแหน่เด้อแต่ข่อยก็ลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งแล้ว หลายสูตรคือกัน กะมันก็บ่พ้นที่จะใช้เท้าเหยียบคือเก่า เพราะว่ามันมันจับนี่เวลาเราดึงจั่งซี้เราก็ต้องได้แฮงดึงออกแฮงอีหลี ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานจักสานเพิ่นก็เข้าใจ ถ้าผู้ใดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็บ่เข้าใจ แต่ว่าถ้าความเป็นจริงแล้วเนาะ สิมา อันนี้แค่กระติบข้าวมันก็บ่ได้เด้ เพราะว่า ข้าวเจ้าลองไปคิดเบิ่งข้าวที่เฮาเกี่ยวมาเป็นเม็ดนี่เฮาก็ต้องตากใส่ขี้ดินคือกัน ตากใส่ขี้ดินแล้วก็ต้องใช้เท้าเหยียบคือกัน เอาก็ต้องคิดเบิ่งดีๆเด้อเอา มันก็มาแต่พุ้นล่ะ สิมาเว้าแต่กระติบข้าวเป็นหยังคือต้องใส่เท้าเหยียบกะข่อยก็มาเว้าให้ฟัง ส่วนมากงานจักสานเขาก็ต้องใช้เท้าเหยียบอยู่ที่ว่า ผู้ใดสิมานำเสนอให้ หมู่เจ้าเบิ่งผู้ใดสิกล้า พอเสนอมาแล้วก็มันเขาก็ฮู้ว่ามันสิเกิดคำถามแบบนี้เกิดขึ้นว่า ทำไมต้องใช้เท้าเหยียบ แต่ความเป็นจริงเขาก็ต้องใช้เท้าเหยียบกันทั้งนั้น เขาบ่เสนอให้เห็นซื่อๆ ข่อยเป็นหน่วยกล้าตายเนาะแล้วก็มีคำตอบให้พร้อมนี่ก็แบบนี้ เวลาเขาใส่เท้าเหยียบเขาก็ดึงแบบนี้ แล้วเวลาอบติบข้าวเขาก็ใส่ขี้ควาย ใช้ขี้ควายอบ ทุกอย่างต้องมีอะไรที่มันแบบว่าไม่เกี่ยวกับข้าว แต่ข่อยก็เอามาใส่ ข่อยก็เสนอให้เบิ่งทุกอัน เสนอให้เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็มีคนสั่งกระติบข้าวข่อยเยอะได้ล่ะ ตอนนี้ก็เฮ็ดนำบ่ทัน อยากจะมีจักสิบมือนี่มันก็ต้องใส่แฮงดึงจังซี่ถ้าเฮาบ่ดึงมันก็บ่งาม ถ้าเกิดติบข้าวข่อยบ่งามหมู่เจ้าก็บ่ซื้อให้อีก มันก็ต้อง อันนี้แหละเนาะมันก็ต้องใส่แฮงนี่บ่แม่นว่าสิเห็นเป็นหน่วยแล้วว่า บ่ได้ใส่แฮงหยังใส่แฮงดึงเด้อนี่ นี่มันก็ต้องลงล็อกของมัน เข้าใจนะคะ นี่ บรรพบุรุษเขาก็เหยียบจังซี่ล่ะ อันนี้สานแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ก็สิเว้าอีกอะ เขาเนาะกว่าสิเป็นเม็ดเขาก็ต้องใส่ขี้งัวขี้ควายเป็นฝุ่นอีกคือเก่าน่ะมันก็วนเวียนอยู่แต่จังซี่ บางคนเพิ่นนำเสนอเขาก็หลบมุมกล้องเอา บางคนก็ได้ เขาก็บ่อยากมีคำถามจังซี่เกิดขึ้นเขาขี้คร้านตอบ หรือว่า บ่อยาก อันนั้นนะเขาก็สิว่าจังซี่ล่ะแต่ข่อยข่อยบ่ย้านเนาะข่อยอยากเว้าข่อยอยากเฮ็ดให้เบิ่ง ความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริงแบบนี้มันก็ถนัดได้ล่ะ แบบนี้มันก็ถนัด มันก็ถนัดนะ อืมมันก็ดึงแบบนี้ อืม มันก็ดอกใหญ่ขึ้นแล้วบัดนี้ข่อยสิเฮ็ดเป็นบ่เนาะบัดนี้ ไม่ได้ทำบ่ได้เฮ็ดแบบว่า อันนั้นเลยนี่นะ บ่เคยเฮ็ดหน่วยใหญ่เฮ็ดแต่เคยเฮ็ดแต่หน่วยน้อยๆ ค่อยจะสานถูกไหมเนี่ย นี่ มันจะไม่ถูก มันจะไม่ถูก หรือยังไง แต่คือสิบ่ถูกน่ะ ข่อยคาแต่เว้าหลายคนเลยเฮ็ดบ่ถูก <laughs> ก็สิแก้ใหม่เด้อเอา ข่อยคาแต่เว้าเนาะมันก็มีหลายคอมเมนต์อยู่ดอกทีแรกข่อยก็ว่าสิปล่อยผ่านนั่นล่ะ ก็ย้านเพิ่นบ่เข้าใจก็เลยสิมาเว้าให้เข้าใจ เอาที่สะดวกถ้าผู้ใด เอ้ยใส่เท้าเหยียบกูบ่ซื้อก็อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะก็ เพิ่นก็ซื้อใส่ถุงเอาก็ได้เพราะว่าถุงมันก็เป็นพลาสติกนะถุงก็พลาสติกกับความร้อน ก็ใส่ได้คือกันถ้าผู้เพิ่น บ่คิดหยังหลาย กับระหว่างใช้เท้าเหยียบแล้วก็ กับถุงพลาสติกก็ แล้วแต่นะจะ พิจารณาเอาเอง พลาสติกกับความร้อนเอา ขออนุญาตตัดเอาเด้อเพราะว่า มันใส่เวลา โดนเติบแล้ว หน่วยใหญ่มันสิใส่โดนเติบคักแผ่นนั้น นี่สิประมาณนี้ล่ะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ ขนาดเฮาใส่อันนี้เหยียบนำกันก็ยังบ่ค่อยอยากเข้าเลย ครับถ้าเป็นกระติบข้าวอีหลีก็ใหญ่แฮงเลยนี่ อันนี้แค่สานให้เบิ่งซื่อๆไม่ได้นำไปใช้นะแผ่นนี้น่ะ ความเป็นจริงก็ บ่ได้เฮ็ดหน่วยใหญ่ขนาดนี้นะ